ค่ะจากขอนแก่นนะคะขยับไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะไปเบิ่งเรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเส้นทางมรดกโลกค่ะ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ลงพื้นที่คำชะโนดค่ะเดินหน้าขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชื่อมเส้นทางมรดกโลกหนุนท่องเที่ยวเชิงศรัทธาหาจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือผลักดันเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนางสาวศศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีซอยวาการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยรวมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและหนองบัวลำพูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพื้นที่อำเภอบ้านดุงณหอประชุมวังนาคินคำชะโนดจากนั้นได้นำคณะบวงสรวงสักการะบูชาเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาอยู่ที่บริเวณศาลาลานวังนาคินคำชะโนดถวายพานบายศรีรูปพญานาคเก้าเศียรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการสืบสานความเชื่อวิถีวัฒนธรรมและความศรัทธาของชาวอีสานค่ะ
ครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพิ่นก็บอกว่ากระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาอยู่ที่คำชะโนดอย่างหลายครับเฮามาร่วมกับจังหวัดและก็ชุมชนในการดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยและบรรยากาศที่เคารพต่อความเชื่อเพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาได้รับประสบการณ์ที่ดีอบอุ่นและก็มีความหมายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากควบคู่ไปกับการพัฒนาท่องเที่ยวในชุมชน โดยเน้นการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจังหวัดอุดรธานีซึ่งถือเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นหลายครับเพราะมีแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกถึงสองแห่งก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นสมบัติล้ำค่าที่สามารถสร้างโอกาสให้ชุมชนได้อย่างมหาศาลโดยมอบนโยบายเร่งด่วนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากภายใต้แนวคิดประชาชนมีรายได้มั่นคงชุมชนเข้มแข็งและผลลัพธ์เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ครับ
โดยให้ทุกพื้นที่นะคะใส่ศักยภาพด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อนหลักให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องค่ะและให้ประชาชนได้ประโยชน์อย่างแท้จริงทั้งเบิดนี้คือความตั้งใจของกระทรวงมหาดไทยที่จะพัฒนาพื้นที่ไปพร้อมกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โอกาสนี้นางสาวศศิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้เดินทางเขาเยี่ยมชมและสักการะรูปเหมือนเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาเพื่อขอพรและปลูกต้นชะโนดเพื่อการอนุรักษ์และเพิ่มปริมาณต้นชะโนดในเกาะกลางน้ำค่ะ